รอความหวังจากขุนนรงค์ บอกว่าจะไปตามลูกชายมา
อีกไม่นานหรอกพี่ค่ะ
เป็นห่วงที่สุดก็คือพกาวลี ขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง
ขอเดชะพระเหนือหัวณบัดเวลานี้กำฉันขุนณรงค์พาลูกชายให้นามว่าสุริยามาเข้ากราบบาทต่อพระองค์ท่านแล้วพระเจ้าค่ะ
ครับ
ขอบคุณกำลังใจที่มอบให้นะครับขอบคุณท่านหนึ่งครับผมขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณกำลังใจที่มอบให้นะครับผม
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เจ้าใช่ไหมสุริยา
ก็ของฉันพระเจ้าค่ะ
ลูกชายของขุนนรงค์
พระเจ้าค่ะ
หน่วยก้านดีหวังว่าฝีไม้ลายมือคงไม่ต่างจากขุนนรงค์ถูกไหม
พระเจ้าค่ะ
หวังว่าคงจะทราบข่าวมาแล้วว่าสิ่งที่ข้านั้นสั่งให้เจ้าขึ้นเฝ้าด้วยเหตุผลกลใดกัน
ก็หม่อมฉันพอทราบมาจากพ่อมาแล้วพระเจ้าค่ะ
ข้าอยากให้เจ้านั้นนำตัวพกาวลีกลับมาให้ได้ หากแม้ว่าทำสำเร็จแล้วเราก็
ขอบคุณกำลังใจที่มอบให้เพื่อน
ขอบคุณครับ
ให้ผมก็ดีครับ
ครับเนี่ย ขอบคุณพี่สาว
ขอบคุณกำลังใจที่มอบให้เพื่อนให้ผมก็ดีครับผม
พูดอะไร
ขอบคุณ
สักครู่นะฮะขออนุญาต
ขออนุญาตรับรางวัลสักครู่เดียวนะครับขอบคุณกำลังใจที่มอบให้นะครับผม
ขอบคุณแม่ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณกำลังใจที่มอบให้เพื่อนให้ผมพาทวีมากเลยนะครับ
หากว่าพระเจ้านำพกาวลีกลับคืนมาได้แล้วเราก็ ต้องการอะไรเว้นไว้แต่เดือนกับดาวที่ให้เจ้าไม่ได้ นอกนั้นเราจะให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ขอแต่งตั้งยศให้เจ้าเป็นถึงแม่ทัพสุริยา
เป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้ากระหม่อมพระเจ้าค่ะ
ฝากด้วยนะสุริยา
พระเจ้าค่ะ
สิ่งสำคัญที่สุดช่วยองค์หญิงพระกาวีกลับมาให้ได้นะลูกนะ
เจ้าพ่อ
เราขอ พร วอนคุณพระ ขอ ฝาก ด้วย นะ เรื่องนี้ นำแม่ดวงอุรา เจ้าพกาวรี แล้วสิ่งใดไหนดีขอได้
อย่ามัวเมื่อยรา ตามพกาวรี ราชธิดาคนดีงามเด่น ตั้งแต่ถูกผ้าหายไม่มีใครเห็นสุดจะรำเค็ญครวญใคร
ที่ลูกขาดแคล แคล้วคล่อง ดุจพระสังทอง ตีครี ไปช่วยเลิศลาพระกาวรี สำคัญนั้นมี ความหมาย
จะยกกองทัพเข้าไปเถือ จะไม่ให้ มันเหลือ ลวดลาย
ขอให้เจ้าโชคดี
ข้าจะรอชัยชนะและรอพบหน้าพระกาวลี
ส่งรีบไปรีบมา
พ่อรอฟังข่าวดีนะลูกนะ
พ่อไม่ต้องห่วงฉันจะรีบไปรีบมาจ้ะพ่อ